ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็มาอยู่กับแอร์เช่นเคยเนาะ ก่อนที่เราจะขึ้นไปโซนอวกาศเนี่ย เราก็จะต้องมีความมั่นคงในด้านของพลังงานไฟฟ้าก่อนเนาะ ซึ่งในภาคปกติเนี่ย การผลิตไฟฟ้าที่ดีที่สุดก็จะมีการผลิตไฟฟ้าจากก๊าซธรรมชาติ การผลิตไฟฟ้าจากก๊าซไฮโดรเจน แต่ว่าทั้งสองอย่างนี้ก็ควรจะต้องมีปล่องเหล่านั้นด้วยนะคะ แต่ถ้าหากว่าเราไม่มีปล่องก๊าซพวกนั้นก็จะมีทางเลือกที่3 ก็คือการผลิตไฟฟ้าด้วยความร้อนจากแมกมาเนาะ แอร์ก็ขอแนะนำไว้ก่อนเลยว่าการผลิตไฟฟ้าจากถ่านหิน ฟืน เอทานอล ปิโตรเลียม แล้วก็โซลาร์เซลล์ในภาคปกติเนี่ย ไม่ค่อยคุ้มค่าเลยนะ ถ้าอย่างนั้นแล้วเราไปเริ่ม สร้างที่ผลิตไฟฟ้าด้วยความร้อนจากแมกมากันเลยดีกว่าค่ะ แอร์ก็จะใช้กังหันไอน้ำมาผลิตไฟฟ้าเนาะ ตรงนี้ก็จะสร้างห้องไอน้ำนะคะ ถ้ามีวัสดุเพียงพอพวกเซรามิกอะไรเงี้ยก็ใช้ไปเลยเนาะสำหรับห้องไอน้ำ ก็น่าจะประมาณนี้สูงสักประมาณ5ช่องนะคะ นี่แอร์ใช้ความสูง5ช่อง ก็ จะวางกังหันไอน้ำ4เครื่อง ส่วนที่ต่อขึ้นไปเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นเซรามิกก็ได้เนาะ ก็เอากังหันไอน้ำมาวางเลยเนาะ4ตัว โอเค คราวนี้ห้องด้านบนเนี่ย เราก็ต่อขึ้นไปเนาะ คือตรงนี้ไม่จำเป็นที่จะต้องทำเป็นเซรามิกก็ได้นะคะ ใช้หินอัคนีต่อขึ้นไปก็ได้ ต่อไปเลย โอเค แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยจะเว้นไว้4ช่องนะคะ เดี๋ยวเราจะเอา อย่างอื่นมาวางเนาะ แล้วก็ใส่ประตูไว้ด้วย ข้างล่างเราจะเอาของเหลวเนาะมาเทใส่เหมือนเดิมนะคะ เอาไว้หล่อเย็นให้กับกังหันไอน้ำ ทีนี้เรามากั้นขอบเขตให้กับห้องไอน้ำเนาะ กังหันไอน้ำก็อยู่ตรงนี้เนาะ เราก็จะกั้นลงมาฝั่งนี้เลยนะคะ ทำ เหลื่อมล้ำออกมานิดนึง เพราะให้เป็นทางเข้าออก เดี๋ยวเราก็จะเอาของเหลวมาเทตรงนี้ไว้บล็อกอากาศเนาะ โอเค คราวนี้นะคะ มาพูดถึงเรื่องกังหันไอน้ำเนาะ กังหันไอน้ำ1เครื่องเนี่ยก็จะมีรูดูดไอน้ำอยู่ทั้งหมด5รูเนาะ เมื่อมันทำงานเต็มประสิทธิภาพ 100% แล้วเนี่ย ก็จะทำให้ เราได้พลังงานไฟฟ้า 850 วัตต์นะคะ ที่อุณหภูมิ 200 องศาขึ้นไปนะคะ และก็ต้องมีปริมาณไอน้ำมากถึงเกณฑ์ระดับหนึ่งด้วย ในที่นี้แอร์จะขอพูดถึงอุณหภูมิเป็นหลักเลยก็แล้วกันเนาะ ว่าถ้าเกิดว่ามีอุณหภูมิเกิน 200 องศาเนี่ย ก็จะยกตัวอย่างเช่นว่าอุณหภูมิ 300 องศา กังหันไอน้ำก็จะให้พลังงาน 850 วัตต์เนาะ ก็จะเท่าๆกันกับอุณหภูมิ 200 องศา แต่ก็จะแตกต่างกันตรงที่อุณหภูมิ 300 องศาเนี่ย มันจะคายความร้อนออกมาที่ประมาณ 175 กิโล BTU ต่อวินาทีนะคะ ส่วน 200 องศาเนี่ย ก็จะคายความร้อนออกมาที่ประมาณ 91 กิโล BTU ต่อวินาที ก็คือว่าเราจะเสียความร้อนเนี่ย ทิ้งโดยเปล่าประโยชน์เลย เราก็ต้องใช้พลังงานไฟฟ้ามากขึ้นในการมาหล่อเย็นด้วยนะ แล้วจะดีกว่าไหมถ้าเกิดว่าเรามีระบบป้องกัน คราวนี้เราไปดูที่เซ็นเซอร์อุณหภูมิเนาะที่คอยเปิดปิดตัดสัญญาณ แต่ถ้าพูดถึงว่าอากาศที่นำความร้อนเนี่ย ในที่นี้ก็คือไอน้ำ ก็จะมีความสวิงเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งแต่ละช่องเนี่ยอุณหภูมิก็จะไม่เท่ากัน ก็จะมีผลต่อการทำงานของเซ็นเซอร์ด้วยเหมือนกัน แล้วก็การเปลี่ยน cycle เนี่ยมันจะมีการ save วันเนาะ อันนี้จะเป็นเหตุผลหนักที่สุดเลยในการ save เกมเนี่ย มันจะกระตุกเนาะ มันก็อาจจะทำให้พวกเซ็นเซอร์ของเราเนี่ย error ขึ้นมาได้ ดังนั้นแล้วเราก็จะต้องมีระบบคอยตัดความร้อนที่มีประสิทธิภาพเนาะ ก็จะมีพวกเซ็นเซอร์อุณหภูมินะคะ แล้วก็มีพวก relay เข้ามาช่วยเนาะ ต่อไปเราก็มาว่าถึงเรื่องเงื่อนไขการทำงานของกังหันไอน้ำเนาะ กังหันไอน้ำมีรูรับไอน้ำทั้งหมด 5 รูนะคะ ถ้าหากว่ารูของมันเนี่ยถูกปิดไป 1 ช่องเนาะ เช่นเราสร้างพื้นทับไว้เนี่ยก็จะเหลืออยู่ 4 รู อุณหภูมิของไอน้ำที่สูงถึง 200 องศาเนี่ยก็จะไม่สามารถทำให้ กังหันไอน้ำผลิตไฟฟ้าได้ 850 วัตต์ หรือทำงานแบบเต็มประสิทธิภาพได้เนาะ เพราะว่า 5 รูเนี่ยก็จะต้องมีอุณหภูมิ 200 องศาเนาะ แต่ถ้า 4 รูตัวเลขมันก็จะเปลี่ยนไปนะคะ อุณหภูมิไอน้ำก็จะต้องสูงขึ้น และจะอธิบายเป็นตัวเลขง่ายๆเลยเนาะ ถ้าเกิดว่ามันมี 4 รูเนาะ อุณหภูมิก็จะอยู่ประมาณที่ 226 องศา เราถึงจะได้พลังงานไฟฟ้ามา 850 วัตต์เนาะ แต่ถ้าว่าเราให้ความร้อน 226 องศาเนี่ยแบบ 5 รูมันก็จะได้พลังงาน 850 วัตต์เช่นกันเนาะ แต่ก็จะเกิดความร้อนส่วนเกิน แล้วก็ต้องมาใช้พลังงานหล่อเย็นมันมากขึ้นด้วย และความร้อนก็จะหมดไปอย่างเร็วด้วย แต่ถ้าหากว่ามีอุณหภูมิ 226 องศามาเนี่ย เราก็สามารถปิดรูเอาไว้ได้นะคะ เราก็จะใช้ความร้อนไม่มากเนาะ เพราะเราก็เปิดรูรับไอน้ำเพียงแค่ 4 รู และก็จะได้ไฟฟ้ามา 850 วัตต์เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นแล้วประตูไฟฟ้าเนี่ยมันก็จะจำเป็นมากๆเลยนะคะ ที่จะเอามาทำการเปิดปิดรูรับไอน้ำเนาะ แอก็จะวางประมาณนี้นะคะ ก็วางไปเลยเนาะ วางให้ครบทุกเครื่อง กังหันไอน้ำ1ตัวมันก็จะมีรู5รูเนาะ ถ้าประตูด้านซ้ายเนี่ยปิดก็จะเหลือ4รู ถ้าประตูด้านขวาปิดก็จะเหลือ3รู โดยที่แอดจะให้ประตูด้านซ้ายควบคุมอยู่ที่ 226 องศานะคะ ส่วนประตูขวาก็จะให้ควบคุมอยู่ที่ 270 องศา ถ้าหากว่าอุณหภูมิมันสวิงเกินกว่านี้ เราอาจจะต้องปิดรูที่3ก็ได้ แต่แอดคิดว่าจะไม่ปิดหรอกรูที่3น่ะ เพราะว่าตอนนี้มันเปิดก็แค่3รูเนาะ ปิด2รูก็มากเกินพอละ แล้วคราวนี้เราก็จะต้องใช้เซ็นเซอร์เนาะเข้ามาช่วยในการตัดระบบเนาะ ก็จะเป็นเซ็นเซอร์อุณหภูมินะคะ ก็วางไว้ที่ประตูละ1อันเลย วางให้ครบ ต่อสายสัญญาณไปเลยเนาะ ให้เรียบร้อยไปเลย แล้วคราวนี้ก็จะต้องเอา delay filter นะคะ เข้าไปเพื่อไม่ให้มันเปิดเร็วกว่าที่เรากำหนดเนาะ ถ้าเกิดว่ามันเจอความร้อนที่มากระทบเนี่ย มีอุณหภูมิที่สูงเกิน ประตูก็จะปิดทันที แต่ถ้าเมื่อความร้อนมัน drop ลงเนี่ย ประตูก็จะยังไม่เปิดจนกว่าจะครบเวลาตามที่เราได้ set delay ไว้นะ ที่ทำแบบนี้ก็เพราะว่าอากาศเนี่ยมันมีความแปรปรวน แต่ละช่องเนี่ยอุณหภูมิก็ไม่เท่ากันเนาะ มันจะแกว่งไปแกว่งมาเซ็นเซอร์ก็จะเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวปิด เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องให้มีความนิ่งหน่อยเนาะ ก็จะใช้ delay filter ด้วย จะใส่แค่เซ็นเซอร์อุณหภูมิอย่างเดียวเนี่ยห้วนๆเนี่ยก็ไม่ได้เนาะ เดี๋ยวต่อสายสัญญาณให้เรียบร้อยเลยเดี๋ยวลืม ต่อให้ครบทุกตัวเลยเนาะ แอว่าจะย้ายตรงกลางหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวพื้นที่ตรงกลางเราจะได้ใช้วางพวกเซ็นเซอร์อะไรพวกนี้เหมือนกัน ขยับมาซ้ายๆหน่อย โอเค น่าจะเรียบร้อย ก็เป็นแบ่งโซนเลยเนาะว่าฝั่งนี้ก็ของกังหันไอน้ำ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาแยกกันเลย โอเค คราวนี้ตรงด้านล่างเนี่ยแอก็จะขุดลงไปข้างล่างนะคะ ไปหาแมกมาเลย ก็โดยจะทำเหมือนกันกับหอกลั่นปิโตรเลียมเลยเนาะ ใช้พื้นโปร่งแสงเจาะลงไปให้มันไปแตะกับแมกมานะคะ ก็จะทำประมาณเนี้ย แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ทำ เอาออกก่อน เราต้องเอาประตูไฟฟ้ามาวางเนาะ ทำแบบเดียวกันเลยค่ะ เอามากั้น ระหว่างไอ้แผ่นโปร่งแสงอะ พื้นโปร่งแสง แบบนี้เนาะ เดี๋ยวตรงนี้เราก็จะต่อลงไปข้างล่างนะคะ แต่ตอนนี้เรายังไม่ต่อ คราวนี้ตรงนี้เราก็ควรกั้นไว้นะ เดี๋ยวดูปเดินผ่านไปผ่านมาวุ่นวายอีก เราก็ใส่ประตูไว้ด้วยดีกว่า ไม่มีกิจห้ามเข้า เพราะว่าตรงนี้มันจะร้อนมากๆเลยนะ ก็ป้องกันไว้เนาะ โอเค ทีนี้เราก็จะเจาะลงไปข้างล่าง ใช้เป็นออฟซิเดียนเลยแล้วกัน โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราก็ค่อยให้ดุ๊บมาขุดเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ต่อไปเราก็ต้องใส่ที่ระบายของเหลวเนาะ 1 อันต่อ2เครื่องนะคะ ไม่เอาดีกว่า เปลี่ยนเป็นเหล็กกล้าดีกว่า เพราะแอมีเหล็กกล้าค่อนข้างเยอะ เนื่องจากระบบผลิตโลหะ บริสุทธิ์ของเราก็ค่อนข้างมีประสิทธิภาพนะคะ แค่นี้ก็ใช้ไปเลยเนาะ ไม่เปลืองหรอก เดี๋ยวต่อท่อน้ำเข้ามาที่รูระบายเนาะ โอเค กังหันไอน้ำ2เครื่องนี้ก็จะมาลงที่รูแรก อีกอันนี้ก็จะมาลงข้างกันเนาะ ช่วยกันหยดลงมาใส่พื้นโปร่งแสงตรงนี้เนาะ ต่อไปพื้นโปร่งแสงก็จะต้องมีเซ็นเซอร์อุณหภูมิคอยตรวจเช็คเนาะ ว่าจะให้ประตูเปิดหรือประตูปิดนะคะ แอร์ก็จะเลือกใช้เป็นเซ็นเซอร์อุณหภูมิเหมือนเดิมเนาะ แต่แอร์จะไม่ใช้ตัวเดียวนะคะ แอร์จะใช้เซ็นเซอร์อุณหภูมิ2ตัว ก็จะวางไว้ห่างๆกันหน่อย ก็ให้เขารับอุณหภูมิได้กระจายกระจายหน่อยเนาะ เอาประมาณนี้ไหมเนี่ย เธอออกมาอีกไหม ต่อไปเมื่อมีเซ็นเซอร์แล้วก็ต้องใช้ delay ด้วยเนาะ ก็เป็น delay filter นี่แหละเหมือนเดิมนะคะ และแอร์ก็มีเซ็นเซอร์2ตัวเนาะ ก็จะต้องใช้ logic gate และนะคะเข้ามาด้วย ขยับไปทางซ้ายอีกนิดดีกว่าเนาะ เดี๋ยวขยับไปนิดนึง วางมุมไหนดี ถึงจะสวย เรื่องเยอะเนาะ เอาประมาณนี้แล้วกัน ตรงนี้ อ่ะ โอเค แล้วต่อไปเราก็จะต้องใช้ logic gate สลับเนาะ โอเค ใช้เป็นเหล็กกล้าเลยนะคะ เพราะว่ามันอยู่ใกล้กับพื้นโปร่งแสงเนาะ ที่อุณหภูมิค่อนข้างร้อน สายสัญญาณแอ้ก็เป็นเหล็กกล้าเหมือนกันนะ เพราะมันอยู่ค่อนข้างใกล้เนาะ เอาล่ะ เรียบร้อยแล้วคราวนี้ สำหรับตรงนี้แอ้ก็จะเอาสายไฟข้ามพื้นมาวางเนาะ ใส่ช่องนี้เลย แล้วก็จะเอาสถานีการไฟฟ้านะคะ ตรงไหนล่ะ อันนี้เอามาวางไว้ตรงนี้นะคะ เอาไว้เพื่อผลิตไมโครชิปเนาะ แต่ว่า เดี๋ยวเราค่อยเอามาวางตรงนี้ดีกว่าเนาะ ส่วนอีกช่องหนึ่งที่เว้นไว้เนี่ยก็จะเอาแบตเตอรี่อัจฉริยะมาวางไว้นะคะ เอาไว้ตัดการทำงานของกังหันไฟฟ้าเนาะ ไม่ให้เขาทำงานเกินความจำเป็น ทีนี้ เดี๋ยวต่อบันไดไว้ให้เขาก่อน เดี๋ยวเขาสร้างไม่ถึง บล็อกพื้นตรงนี้เดี๋ยวรื้อออกก่อน เขาจะได้เดินทะลุมาสร้างได้ง่ายๆเนาะ ต่อไปแอ้ก็จะมาทำระบบหล่อเย็นนะคะ ก็คือกังหันไอน้ำกับ thermo aquatuner เนาะ แอ้จะวางกังหันไอน้ำ2อัน แล้วก็ใช้ thermo aquatuner 2เครื่องเนาะ โอเค ก็จะคล้ายๆกันแหละเนาะ ข้างในห้องไอน้ำแอ้ก็จะทำสูง4ช่องนะคะ ใช้ thermo aquatuner ทำจากเหล็กกล้านะ สำหรับตรงนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ ก็ทำเหมือนที่เคยทำเนาะ เมื่อเสร็จแล้วก็จะเดินท่อหล่อเย็นไปที่โรงผลิตไฟฟ้าของเรา งั้นเดี๋ยวเรากลับมาดูกันอีกทีนะคะ ตอนที่ดูพลิแคนเขาได้สร้างเสร็จแล้วเนาะ ตอนนี้ดูพลิแคนก็ได้สร้างเสร็จแทบจะทั้งหมดแล้วนะคะ แอร์ก็มาต่อเติมสักนิดหน่อย เอาล่ะ ต่อไปเราก็จะเอาปิโตรเลียมนะ เข้ามาในระบบหล่อเย็นเนาะ ก็เอามาจาก ถังเก็บน้ำตรงนี้เลย นี่ จ้ำมาเลย คราวนี้ แอร์ก็กำลังเริ่มขุดลงไปนะคะ จะเอาพื้นโปร่งแสงไปแตะกับแมกมาเนาะ ตรงนี้ต้องระวังไม่ให้ดุบลงไปว่ายแมกมาเล่น ต้องค่อยๆขุดลงไป แล้วก็ค่อยๆต่อพื้นโปร่งแสงเข้าไปด้วยเลยเนาะ โอเค คราวนี้เราก็จะเอาพื้นโปร่งแสง ลงไปให้มันไปแตะแมกมาเลย ตอนนี้อุณหภูมิก็อยู่ที่ 39 เนาะ ต่อดีไหม อ่ะ ต่อไปเลย อ้าว แตะและ ตอนนี้อุณหภูมิพุ่งเลยค่ะ <laughs> ตอนนี้ความร้อนก็ได้ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ มาแตะประตูแล้วก็มาแตะพื้นโปร่งแสงด้านบนเนาะ และต่อไปเราก็จะมาเซตเซ็นเซอร์กันเนาะ สำหรับเซ็นเซอร์ 2 ตัวนี้นะ ก็จะเป็นเซ็นเซอร์เกี่ยวกับการเปิดปิดประตูด้านล่างนะคะ แอร์ก็จะเซตให้ต่ำกว่า 190 องศาเนาะ เพราะว่ากังหันไอน้ำทำงานเต็มประสิทธิภาพที่ 200 องศาเนาะ สำหรับกังหันไอน้ำที่เปิดรูดูดไอน้ำ 5 รู ถ้ารูดูดไอน้ำของกังหันเนี่ยเปิด 5 รู เขาก็จะต้องการความร้อน 200 องศา แล้วเขาก็จะให้พลังงานเต็มที่เลย แต่ว่าถ้าหากว่าความร้อนเกินกว่านี้เขาก็จะยังให้พลังงานเท่าเดิมนะ แต่ความร้อนที่เกินมานั้นก็จะทำให้กังหันไอน้ำน่ะมันร้อน เพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะต้องตัดการทำงานไม่ให้อุณหภูมิสูงจนเกินไปเนาะ กังหันไอน้ำต้องการอยู่ที่ 200 องศาเนาะ แอร์ก็จะตั้งเป็น 190 องศาก็พอ แล้วก็จะมีการรับอุณหภูมิอยู่ 2 จุดนะคะ เพื่อให้อุณหภูมิในห้องเนี่ยมันนิ่งก่อนเนาะ ประตูถึงจะปิด แต่ถ้าหากว่า ในกรณีที่เราไม่มี logic gate สลับ เราก็จะต้องเซตเป็นสูงกว่านะ 190 องศาให้ประตูเปิดเนาะ แต่ว่าแอมี logic gate สลับ ก็เลยจะต้องเซตว่าต่ำกว่า 190 องศาประตูค่อยเปิดเนาะ ที่แอทำแบบนี้ก็เพราะว่าแอใช้เซ็นเซอร์ทั้งหมด 2 ตัว แล้วก็มีวงจรและเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ แอก็เลยต้องวางวงจรแบบนี้นั่นเอง Delay Filter แอก็จะเซตเป็น 15 วินาทีนะคะ ทั้ง 2 ตัวเลย 2 ชุดเหมือนกันเนาะ เพราะว่าถ้าอุณหภูมิเป็นไปตามเงื่อนไขแล้ว ให้มันนิ่งถึง 15 วินาทีก่อนทั้ง 2 ฝั่ง Logic Gate และ ถึงจะส่งสัญญาณเขียวไปได้เนาะ ถ้านิ่งแค่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็จะเป็นสัญญาณที่ส่งให้ประตูเปิดค้างไว้อยู่นะคะ โอเคค่ะ ต่อไปแอก็จะมาเซตค่าเซ็นเซอร์อุณหภูมิที่ปิดรูดูดไอน้ำนะ เดี๋ยวแอก็จะเซตค่าเป็นเลขง่ายๆเลยเนาะ โดยตัวซ้ายสุดเนี่ยแอก็จะเซตเป็นต่ำกว่า 225 องศา หรือตอนแรกแอพูดไว้ 126 องศาก็ได้นะ ก็จะทำให้ประตูเปิดเนาะ อันนี้ก็จะเป็นสำหรับรูดูดไอน้ำรูแรกเนาะ อีกรูนึงที่เราปิดเนาะ ประตูบานที่2แอก็จะตั้งค่าเป็นต่ำกว่า 270 องศานะคะ ประตูก็จะเปิดเช่นกัน แต่ถ้าหากว่า มีอุณหภูมิสูงกว่า 270 องศาประตูก็จะปิดไปเนาะ ประตูที่2เนี่ยก็จะปิดรูดูดไอน้ำ รูแรกของกังหันไอน้ำเครื่องที่2ด้วยนะคะ ดังนั้นประตูบานต่อไปคือบานที่3เนี่ย ก็จะต้องตั้งเป็น 225 องศาเนาะสลับกันไปเรื่อยๆ ตรงนี้แอร์ก็จะคัดลอกค่ามาเลยเนาะเอามาวางไว้ที่ประตูบานที่3นะคะ แล้วก็บานที่4เนี่ยมันจะเป็น 270 บานที่5ก็จะเป็น 225 องศานะ ก็คัดลอกค่ามาเลย หรือว่าจะมาพิมพ์ไว้ก็ได้นะ อันนี้ตามสะดวก พองั้นแล้วประตูบานที่1 3 และ 5 ก็จะเป็น 225 องศานะคะ ส่วนบานที่2 และ 4 เนี่ยจะเป็น 270 องศาเนาะ ซึ่งก็ตั้งค่าต่างกันกับเซ็นเซอร์ 2 ตัวนี้เนาะที่ควบคุมประตูด้านล่างนะคะ แอดตั้งค่าต่ำกว่า 190 องศา เพราะบางครั้งเกมมันมี error หรือมีการกระตุกเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งความร้อนของไอ้น้ำเนี่ยมันก็จะเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลาเนาะ ดังนั้นบางทีเนี่ยความร้อนของมันมีมากเกินไป มันก็จะทำให้เซ็นเซอร์ของเราเนี่ย ปิดช้ากว่าปกติเนาะ การที่มีเซ็นเซอร์เยอะแล้วก็มี delay เข้ามาช่วยเนี่ยก็จะทำให้อุณหภูมิไม่ได้แกว่งมากเกินไปนะคะ ก็คือควบคุมอุณหภูมินั่นแหละ ต่อไปนะคะก็จะมา set delay เนาะเป็น 10 วินาทีนะคะ แล้วก็จะเซตทุกตัวเลยนะคะ คัดลอกไปตัวด้านบนนะของกังหันไอน้ำ ส่วน delay ข้างล่างเนี่ยก็จะเป็น 15 วินาทีเนาะของประตูด้านล่าง delay เนี่ยแอจะใช้เป็น delay filter ทั้งหมดเลยนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ คราวนี้ตรงนี้ก็จะเริ่มรับความร้อนได้แล้วเนาะ เดี๋ยวต่อให้เสร็จเลยแล้วกัน เนาะเขาจะได้ เริ่มทำงาน แบตเตอรี่อัจฉริยะแอร์ก็ตั้งค่าเป็นต่ำกว่า 50 องศาให้กังหันเริ่มทำงานเนาะ แต่ถ้าสูงถึง 100 ก็ให้เขาหยุดทำงานไปซะ จะได้ไม่สิ้นเปลืองความร้อนของแมกมาเนาะ เพราะว่าความร้อนเนี่ยมันก็คือพลังงานของเรา ก็เลยต้องใช้อย่างประหยัดนะคะ โอ้ เริ่มเป็นไอน้ำแล้วค่ะ ทั้งๆที่พื้นโปร่งแสงมีแค่ฝั่งเดียวนะเนี่ย เดี๋ยวต่อให้เต็มก่อน โอเค คราวนี้เมื่อทำ พื้นโปร่งแสงเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ปิดประตูไว้เลยเนาะ ไม่มีกิจห้ามเข้า มันร้อน มาดูกังหันไอน้ำเรานะคะ ก็ทำงานได้ โอ้ เต็มที่เลยนะเนี่ย มาดูพลังงานไฟฟ้าก็เต็มที่เลยเนาะ ทั้งๆที่เราเซตแค่190องศาเองนะ เขาก็จะทำงานประมาณนี้นะคะ ส่วนระบบหล่อเย็นของเราเนาะ อันนี้ก็เป็นปิโตรเลียม ต่อไปแอก็จะเอาสถานีการไฟฟ้ามาวางนะคะ ห้องนี้เนี่ยเป็นห้องที่2ของแอนะ ห้องแรกจะอยู่ด้านบนค่ะ เป็นห้องปั่นไฟจากก๊าซธรรมชาติ อยู่นี่เอง ก็จะมีไมโครชิปอยู่เนาะ รูปสามารถหยิบเอาไมโครชิปไปใส่ในห้องไฟฟ้าห้องอื่นได้นะคะ ก็คือห้องข้างล่างของเราเนาะ ห้องด้านล่างเนี่ยก็จะทำให้เป็นห้องไฟฟ้าอยู่แหละ แต่ว่าก็ยังไม่เปิดใช้งานนะ เพราะว่า ต้องแลกชิปมาด้วยการใช้โลหะบริสุทธิ์ในการสร้างเนาะ แต่จริงๆก็มีโลหะบริสุทธิ์เยอะอยู่ ไม่ได้เป็นปัญหาอะไร แต่ก็จะยังไม่ทำ เมื่อเราสร้างทุกอย่างเสร็จแล้ว แอก็จะล็อกประตูไม่ให้เข้ามาเนาะ ทั้งสองฝั่งเลย ไม่ให้ดูปเข้ามา แต่ว่าเดี๋ยวต่อบันไดให้เขาไปเก็บทรัพยากรอยู่อีกฟากหนึ่งก่อนเนาะ เขาก็จะได้เดินข้ามมาเก็บทรัพยากรที่อยู่ตรงนี้ไปใช้งานได้นะคะ สำหรับแอ้แล้วระบบการผลิตไฟฟ้าด้วยความร้อนจากแมกมาเนี่ยก็จะไม่ได้ใช้งานนะคะ เพราะว่า ระบบผลิตไฟฟ้าของแอ้เนี่ยก็ค่อนข้างเพียงพออยู่แล้วเนาะ ซึ่งแอ้ก็จะใช้ระบบผลิตไฟฟ้าจากก๊าซธรรมชาตินะเป็นหลัก แต่ว่า เอามาแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะว่าถ้าเกิดว่าเรามีพลังงานไฟฟ้าไม่เพียงพอก็สามารถเอา ห้องผลิตไฟฟ้าแบบเนี้ยไปเป็นช้อยในการใช้งานได้นะคะ ถ้าแอทำแอก็จะทำระบบนี้แหละ เนาะ สำหรับ EP นี้ก็ ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ก็คงจะต้องขอลาเพื่อนๆไปเพียงแค่นี้ เดี๋ยว EP หน้า คิดว่าน่าจะได้ไปตะลุยอวกาศกันนะคะ ยังไงก็รอรับชมกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ